ผมชวนดูชวนพิจารณาหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาฐานบุ๋มที่บางคนเรียกว่าเป็นพิมพ์ที่อาจารย์ฟุ้งวัดท้ายน้ำสร้าง คือพอทราบกันอยู่แล้วครับว่าอาจารย์ฟุ้งวัดท้ายน้ำนี่ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเงิน จุดที่วันนี้อยากคุยอยากชวนดูชวนพิจารณาไปด้วยกันคือผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะของเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope ที่พบทองแดง 63.3 สังกะสี 34.42 ดีบุก 0.42 ตะกั่ว 1.43 เหล็ก 0.26 นิกเกิล 0.1 แต่พอผมนำพระไปใช้เครื่อง Gold Scanner เครื่องที่อาจารย์โจ๊กบ้านสมเด็จปรับใช้ตรวจพระสมเด็จเนี่ยครับ ผมตรวจสอบพบทองแดง 64.06 สังกะสี 32.7 ตะกั่ว 1.32 สารหนู 0.76 เหล็ก 0.61 ดีบุก 0.42 นิกเกิล 0.1 คือสำหรับผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะของเครื่องสแกน 2 เครื่องเนี่ยครับ จุดหนึ่งที่ได้เห็นคือเราพบสารหนูในเครื่อง Gold Scanner เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้กันก่อนครับ จุดที่เป็นจุดที่เรียกพิมพ์นี้ครับ เป็นฐานบุ๋มตรงนี้ คือสำหรับผมเองที่เป็นคนทำทองเหลือง เป็นคนที่เคยทำหุ่นเทียนมาก่อนเนี่ย จุดตรงนี้สำหรับผมมองว่าเป็นเศษขี้ผึ้งติดที่แม่พิมพ์ คือพอมีขี้ผึ้งมาติดที่แม่พิมพ์สำหรับช่างที่หล่อหุ่นเทียนถ้าไม่ได้สังเกตเนี่ยครับ แกะขี้ผึ้งในน้ำได้หุ่นเทียนออกมาเนี่ย หุ่นเทียนก็จะมีรอยบุ๋มแบบนี้ แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ที่ไม่มีฐานบุ๋มก็มีพระแบบนี้แน่นอน เพราะว่าแบบนี้ครับจะเป็นดีเฟกต์จะเป็นตำหนิที่มีไม่เยอะหรอกครับ เมื่อหล่อหุ่นเทียนไปเยอะๆ หรือเมื่อช่างที่หล่อหุ่นเทียนเนี่ยสังเกตเห็นว่ามีเศษขี้ผึ้งติดที่พิมพ์เนี่ยครับ เมื่อมันหลุดออกหรือช่างสะกิดออกไปเนี่ยก็จะไม่มีรอยบุ๋ม เพราะฉะนั้นพิมพ์ขี้ตาสามชายแบบนี้ที่พิมพ์ทรงแบบนี้หน้าตาแบบนี้ลักษณะพิมพ์แบบนี้จะมีทั้งแบบที่มีฐานบุ๋มและไม่มีฐานบุ๋ม อันนี้ผมพูดจากประสบการณ์ของช่างที่ทำทองเหลืองที่ทำหุ่นเทียนมาก่อน เพราะฉะนั้นท่านเห็นพระพิมพ์นี้ถ้าไม่มีรอยบุ๋มที่ฐานก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่สิ่งที่อยากชวนดูชวนพิจารณาคือที่ผิวพระดูองค์ประกอบความเก่า เพราะเราจะเห็นลักษณะของรูของโพรงเล็กๆตามผิว ซึ่งผมมองว่าจุดนี้เป็นจุดที่อยากชวนนักสะสมครับ พิจารณาให้ดี ทั้งการผุกร่อน ทั้งเม็ดแร่ดินนวล ทั้งรูทั้งโพรง รอยที่ผมพูดว่าเมื่อเราเผาพิมพ์พระ น้ำเทียนหรือน้ำขี้ผึ้งละลายบางจุดมันจะดึงเอาผิวหน้าของดินนวลที่เคลือบอยู่เนี่ยครับหลุดติดออกไปเพราะฉะนั้นเมื่อเทน้ำทองลงไปเนี่ยครับจะทำให้ผิวพระเนี่ยไม่ได้เรียบตึง ซึ่ง จุดตรงนี้ท่านส่องเปรียบเทียบกับพระหล่อเนื้อทองเหลืองที่ท่านมีได้เลยครับ ใครที่แม่นกับพิมพ์ทรงตรงนั้นไม่ว่ากันครับแต่ที่ผมชวนดูชวนพิจารณาแล้วก็ให้โฟกัสให้ดูตรงองค์ประกอบความเก่านี่เป็นพิเศษเพราะว่า สิ่งที่ผมพูดผมบอก เราจะไม่ได้เห็นเยอะเราจะไม่ได้เห็นกับพระหล่อสมัยใหม่ คือใครที่มีมุมมองใครที่เห็นต่างอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับเพียงแต่ผมแชร์ประสบการณ์ผมแชร์มุมมอง จากการหล่อมาก่อนจากการทำพระทองเหลืองมาก่อนเนี่ยครับมาพูดคุยให้ฟังกัน ส่วนการใช้กล้องกำลังขยายสูงส่วนการตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือเป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่จะทำให้นักสะสมเนี่ยครับ รู้อะไรเข้าใจอะไรได้มากขึ้นกว่าแต่ก่อน เนี่ยครับผมพยายามจะให้ดู ว่าที่ผิวพระเห็นอะไร พระองค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งครับที่ไม่ได้ทำให้ผิวเลอะ ไม่ได้ทำให้ดูดำให้ดูเคลอะๆเนี่ยครับอย่างที่ผมพูดว่าทองเหลืองทำง่ายครับการจะทำให้สีผิวเขาเปลี่ยนเนี่ยทำง่ายมากแต่ส่วนใหญ่มันจะได้ผิวดำๆล่ะครับ แต่ถ้าจะทำให้เป็นผิวที่ เป็นเหมือนทองเหลืองที่ปล่อยทิ้งไว้อะครับ ใครลองย้อนกลับไปดูภาพโกลเด้นบอยอะครับ คือพระโลหะที่มีอายุระดับนั้นเนี่ย ผิวพระก็จะประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านอยากหาพระเก่าไว้บูชา ท่านก็ต้องมีทฤษฎีมีหลักการที่ดีครับแต่ส่วนใครจะมี มุมมองเรื่องพิมพ์ทรงยังไงอันนั้นก็อยู่ที่วิธีคิดของท่านล่ะครับอันนี้ผมหงายให้ดูที่ฐานด้านล่างที่ก้นที่ผมบอกว่า รูพวกนี้โพรงที่อยู่ที่ก้นพวกนี้ครับเราส่องขยายไปดีๆเนี่ยเราจะเห็นตะกันน้ำทองเราจะเห็นผงซึ่ง เบื้องต้นแบบนี้มันจะบอกได้ว่า เป็นการหล่อพระแบบโบราณเป็นการเทน้ำทองเป็นการหยอดน้ำทองทีละองค์จริงๆ ซึ่งลักษณะรายละเอียดตรงนี้คือเอกลักษณ์ของ พระหล่อพิมพ์ขี้ตาเลยครับ เนี่ยฮะพอขยายเข้าไปดูเดี๋ยวเราดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงอีกทีหนึ่งว่าขี้ตะกันน้ำทองที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นยังไง การหดตัวการเย็นตัวของน้ำโลหะ มันจะให้เห็นเอกลักษณ์ที่จะไม่เหมือนกันครับจะไม่ซ้ำกันในแต่ละองค์ เนี่ยครับผมพยายามจะให้ดูตรงจุดนี้ที่ผมมองว่าน่าสนใจมากๆเพราะพระหล่อโบราณเนี่ยครับตามซอก เราจะเห็นการผุกร่อนเราจะเห็นการสะสมความชื้นของขี้เบ้าดินนวลตรงนี้มันจะเกิดสนิมมันจะมีการผุกร่อนให้เห็น ขนาดใช้แค่กล้อง 10x เรายังเห็นความชัดเจนแบบนี้เดี๋ยวเราไปขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงจะเห็นอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นกว่านี้อีกครับ คือเน้นกับหลายๆคนว่าตามซอกคออย่างนี้ครับตามร่องจีวรแบบนี้ใต้เข่าบ้างอะไรบ้างแบบนี้ครับ ตรงนี้เป็นจุดสะสมความชื้น ถ้า หล่อพระออกมาแล้วไม่ได้ขัดเอา คราบขี้เบ้าออกไม่ได้ปัดตรงนั้นออกไป ตรงนี้จะเกิด ความชื้นจะเกิดการสะสมแล้วจะมีการผุกร่อนกัดกินตรงนั้นลงไปเพราะดินนวลตรงนี้ครับ อย่างที่ผมพูดว่าใช้ขี้วัว ผสมเนี่ย ตรงนี้มันจะภาษาช่างหล่อเขาจะเรียกว่ามันเค็มอะครับ มันก็เลยจะทำให้เกิดสนิมเนี่ยมากขึ้นกว่าจุดที่เป็นสันนูนที่เมื่อเคาะ พระออกจาก แบบหล่อครับ มันจะมีจุดที่สะสมอยู่เพราะฉะนั้นท่านขยายมาเปรียบเทียบกันแบบนี้ครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ผมมองว่าแบบนี้น่าสนใจที่ผมพูดค้างไว้เรื่องของ เครื่องสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะที่พบสารหนูเนี่ยครับ อยากให้หลายๆคนลองใช้หลายๆเครื่องสแกนดูจะเห็นว่าบางเครื่องจะไม่พบสารหนูแต่เป็นเครื่อง Gold Scanner เนี่ยครับ หลายๆองค์ที่ไปตรวจสอบนี่ก็จะพบสารหนูทั้งนั้นเลยอันนี้ก็อยู่ที่ท่านนำข้อมูลมาเปรียบเทียบกัน ผมตรวจสอบมาเป็นพันองค์ก็ แชร์ข้อมูลไว้ในกลุ่มพิสูจน์เนื้อพระหล่อโบราณให้ท่านไปเซฟเก็บไว้เอาไว้ใช้สำหรับเปรียบเทียบ ผมเองทั้งพระของตัวเองเนี่ยครับทั้งพระของสมาชิกที่ส่งมาตรวจก่อนหน้านี้ ก็ขออนุญาตสมาชิกแชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้เก็บไว้ใช้เปรียบเทียบ เนี่ยครับขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงเห็นภาพแบบนี้เห็นผิวพระที่มีรูมีโพรงให้เห็น เห็นการผุกร่อนเนี่ยครับเห็นฟองอากาศตรงจุดนี้ไหมครับดูรอบๆฟองอากาศตรงนี้สิครับ สวยงามชัดเจน ท่านให้นิยามกับภาพแบบนี้อย่างไร แล้วพระที่ท่านสะสมเนี่ยครับท่านก็เอามาเปรียบเทียบครับ พระแท้หลักล้านขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงจะเห็นสนิมไหมครับ จะเห็นการผุกร่อนไหมจะเห็นเม็ดแร่ดินนวลฝังอยู่ที่ผิวพระไหม ท่านคิดเรื่องนี้อย่างไร สำหรับพระพิมพ์นี้ ผมเห็นพระย้อนยุคเกิดขึ้นพอสมควรเพราะว่าเห็นเซียนใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ยครับนำพระพิมพ์นี้ไปขึ้นคัดเอาท์โอ้โหใหญ่โตมากเลยครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินที่ คงจะนึกออกนะครับว่าศูนย์พระใหญ่ๆขึ้นป้ายคัดเอาท์เป็นพิมพ์นี้เนี่ย ยิ่งทำให้มีพระในตลาดพอสมควรแต่ที่ผมเห็นเยอะๆหลายๆองค์คือ เรื่องของความเก่าเนี่ย ดูไม่ค่อยดีแล้วพิมพ์ทรงก็จะดูผอมนิดนึง อันนั้นก็เบื้องต้นนะครับแต่ผมเองไม่ได้ฟันธงอะไรตรงนั้นแต่ที่จุดสังเกตอยากให้ท่านลองพิจารณาดูคือลักษณะของพระเนี่ย จะ ดูแฟบๆกว่าแล้วก็องค์ประกอบความเก่าอาจจะไม่ครบเท่าไหร่ คือผมนำพระองค์นี้ให้ท่านไว้เปรียบเทียบครับ ใครที่ดูเห็นสนิมเห็นการผุกร่อนเห็นองค์ประกอบความเก่าได้ชัดเจนกว่านี้ ผมยินดีด้วยองค์นี้อย่างที่พูดว่าเป็นพระ ตั้งต้นให้ท่านเอาไว้เปรียบเทียบครับเหมือนเป็นบันไดขั้นหนึ่งถ้าของท่านดีกว่าสูงกว่าชัดเจนกว่าอันนั้นผมยินดีด้วย ส่วนใครที่ดูแล้วจะดูต่ำกว่าจะดูอ่อนด้อยกว่าความ ชัดเจนของสนิมการผุกร่อนน้อยกว่าอะไรแบบนั้นอันนี้ท่านต้อง ชั่งน้ำหนักแล้วว่าพระของท่าน จะดูมีอายุไหม อย่างที่พูดว่าผมแชร์ข้อมูลผมนำพระไปตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะ ผมนำพระมาขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงให้ท่านเห็นตะกันน้ำทองแบบนี้เห็นรูเห็นโพรงเห็นการผุกร่อนแบบนี้ เห็นผิวทองเหลืองที่ ไม่ได้ผ่านการทำเก่าไม่ได้ผ่านการทำให้ดำให้เขลอะเหมือนผิวทองเหลืองที่ปล่อยทิ้งไว้ตามกาลเวลาแบบนี้ ให้ท่านได้ใช้เปรียบเทียบเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ถ้าท่าน ศรัทธาถ้าท่านชอบผมอยากให้ท่านหาข้อมูลหาเหตุผลให้กับตัวเองว่า พระที่เก่าจริงพระที่ได้อายุจริงหรือพระที่ท่านจะแขวนบูชาจริงเนี่ยครับ มีหลักการอะไรรองรับมีข้อมูลอะไรที่จะทำให้ท่านมั่นอกมั่นใจหรือแม้แต่ข้อมูลที่จะทำให้ท่านส่งต่อให้กับลูกหลานได้ว่าพระที่จะให้เขาส่งมอบให้เขามีคุณค่าอย่างไร มีอายุมีความเก่าอย่างไรให้เขาไว้ดูเอาไว้พิจารณาเอาไว้เปรียบเทียบด้วยตัวเขาเอง ถ้าท่านพาเขาดูแล้วพาใช้ไม้จิ้มฟันชี้จุดนั้นจุดนี้ว่ามันเข้าพิมพ์อย่างนั้นมันเข้าพิมพ์อย่างนี้ท่านคิดว่าเพียงพอสำหรับเขาหรือไม่ หรือจะเป็นเหมือนกับ คุณลุงคุณอาหลายๆคนที่นำพระไปให้เซียนแล้วเซียนก็สอนว่าอย่าเก็บอย่างนั้นจะอย่าเก็บอย่างนี้ไม่เข้าพิมพ์อย่างนั้นไม่เข้าพิมพ์อย่างนี้ แล้วมันก็ไม่มีคุณค่า อันนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านละครับว่าท่านมีมุมมองอย่างไรหรือว่าท่านคิดอย่างไรกับข้อมูลที่ผมนำเสนอ ผม มีข้อมูลตั้งต้น ผมให้ท่านดูได้อย่างชัดเจนแบบนี้ส่วนท่านจะมีวิธีการเปรียบเทียบอย่างไรอันนี้อยู่ที่ตัวท่านแต่ถ้าให้ผมแนะนำ การจะเปรียบเทียบอะไรต้องอยู่บน พื้นฐานเดียวกันท่านจะเปรียบเทียบผิวพระก็ควรจะต้องขยายเหมือนกันถ้าท่านจะดูให้ละเอียดก็ต้องใช้ภาพที่ถ่ายในลักษณะเดียวกันอะไรแบบนั้นหรือจะเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์โลหะก็ต้องใช้เครื่องที่เป็นเครื่องเดียวกัน นะครับฝากข้อมูลแบบนี้ไว้สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ